ใครรอ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ได้หนึ่งแต่ได้หนึ่งหมื่นจริงนะ
แต่ยังไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้นะ
เออ เออเอ้ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าพอเมื่อวานเนี่ยพอมีการแถลงไปปุ๊บใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าโหลดแอปเลยได้ไหมคือคือคือโครงการเนี่ยยังไม่ได้ยังยังไม่ได้เริ่มคือเพิ่งเพิ่งเริ่มแถลงไปแล้วคือก่อนหน้านี้ก็มีแอปปลอมอะไรแบบนี้เยอะมากแบ่บโหลดเลยแอปพลิเคชันรับเงิน
อ่า ใช
หนึ่งหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าภายในสิ้นปีนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
โอ้ ค่ะ
นะเพราะว่าเพราะว่าเขาเพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อวานแล้วมันต้องรอกระบวนการของเข้าสภานู่นนี่นั่นกว่าจะได้ใช้กันจริงๆเนี่ยอีกสักระยะหนึ่งซึ่งเขาจะเริ่มโครงการกันพฤษภาคมปีหกเจ็ด
อื ม ค่ะ อ่าเพราะว่าเงินต้องกู้ก่อนช่วงนี้
เออเพราะฉะนั้น ใช่เออนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอถ้าใครไปเผลอเจอแอปหรือมีคนส่งข้อความมาให้กดลิงก์แบบโหลดได้เลยรอเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าพึ่งดีกว่า
ค่ะ อืม ใช่ ได้รับสิทธิ์
นะครับ
ได้รับเงินก่อนแบบเนี้ย อย่าหลงเชื่อนะ
<laughs> เออไม่มี
ค่ะก็คงจะต้องรู้ว่าในช่วงนี้เนี่ย
นะ
เงินในส่วนนี้เขาต้องกู้คลังมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาของการดำเนินการเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ต้องใช้เวลาบ้างนะแต่ว่ายังไงเรื่องของเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทนะคะ กับเงินดิจิทัลเนี่ยนะ
อืม
ก็ได้แน่นอนนะคะมาคุณต้นคะ
อืม อ่าซึ่งได้แน่นอน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินแถลงข่าวแบบชัดเจนแล้วก่อนหน้านี้มีแบบลือมาบ้างว่าประชุมแล้วเกณฑ์แบบนี้ประชุมแล้วเกณฑ์แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับล่าสุดเขาเคาะมาเคาะเคาะเคาะมาแล้วนะครับว่าโครงการนี้เนี่ยจะใช้งบประมาณเนี่ยนะครับผม
อ่ะ
เบื้องต้นเนี่ยประมาณ ห้าแสนล้านบาทสำหรับคนมีสิทธิ์ห้าสิบล้านคนนะครับซึ่งคุณสมบัตินะครับฟังดีๆนะครับสำหรับคนที่จะได้เงิน
ค่ะ
Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทคืออายุสิบหกปีขึ้นไป
อืม
นะครับรายได้ไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน
ค่ะ
หรือว่ามีเงินฝากไม่เกินเงินฝากทุกบัญชีนะครับไม่เกิน ห้าแสน บาท
ค่ะ
ถ้าใครที่มีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นคุณเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาทหรือว่าคุณมีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาทคุณจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการ Digital Wallet
คุณจะ ไม่ได้รับสิทธิ์นะ
อ่าคุณจะไม่ได้รับสิทธิ์นี้เลย
ค่ะ
นะครับผมก็ลองเช็คของท่านให้ดีบางคนบอกว่าเงินฝากเกินเอาไปถอนออกได้ไหมอะไรเงี้ยเขาเขาน่าจะมีเขาน่าจะมีการเก็บเก็บข้อมูลฐานข้อมูลอะไรไปแล้วแหละนะครับผมแล้วก็กรอบระยะเวลาเนี่ยใช้จ่ายครั้งแรกเนี่ยนะครับหกเดือนหมายถึงว่าพอเริ่มโครงการเมื่อพฤษภาหกเจ็ดปุ๊บ
ค่ะ อืม
คุณจะต้องใช้จ่ายครั้งแรกภายในหกเดือน
ค่ะ
นะครับไม่ฉะนั้นจะเสียสิทธิ์แต่พอใช้จ่ายครั้งแรกไปแล้วปุ๊บถือว่าเหมือนกับคุณเปิดเปิดการใช้ Digital Wallet ไปแล้วคุณสามารถใช้ได้ยาวเลยไปจนถึงเมษายนปีเจ็ดสิบ
อื
ยาวเลยนะหกเจ็ด
ม
หกแปด หกเก้า สามปี
ค่ะ
คุณสามารถใช้ไปได้เลยนะครับซึ่งจะใช้ได้แค่ภายในอำเภอตามบัตรประชาชน
อืม
นะอย่างของคุณหวานนี่ย้ายย้ายมาอยู่นี่ยังหรือว่า
ย้ายมาดอนเมืองแล้ว
อ่าก็ใช้อยู่ก็ใช้ได้แค่ในเขตดอนเมือง
ที่ดอนเมือง รัศมีไกลกว่าดอนเมืองเนี่ยก็คือไม่ได้นะ
คืออยู่ในเขตในเขตดอนเมืองสมมติพื้นที่ร้านเนี้ยอยู่ในเขตดอนเมืองเนี่ยใช้ได้หมดเลย
ใช่ ค่ะ
นะอย่างผม
คุณดูดีๆนะ คาบเกี่ยวดอนเมืองหลักสี่
เออ เดินข้ามไปเป็นหลักสี่เงี้ยคุณใช้ไม่ได้แล้วนะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
<laughs> เออต่อต่อให้บ้านคุณแบบเดินไปนิดนึงถึงหลักสี่แล้วเงี้ยไม่ได้แล้วนะ
ถูกต้อง อ่า คุณดูร้านค้าเขาดีๆเขาตั้งไว้เขตไหนนะคะ
<laughs> เออนะครับแล้วก็ เอ่อเขาบอกว่าการใช้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการคุยกันตกลงจะมีแอปใหม่ไหมหรือว่าอะไรไหมอะไรเงี้ย
อืมอืม
ปรากฏว่าใช้แอปเป่าตังเหมือนเดิมนะเพราะเขาบอกว่าไหนๆคนเราก็ผูกพันกับแอปเป่าตังมา
ค่ะ อา ไม่ต้องโหลดแล้ว
มาสักระยะหนึ่งแล้วเออ
แอปเนี่ยเยอะมาก
ใช่นะไม่ต้องทำแอปเพิ่มไม่ต้องอะไรแล้วคุณใช้แอปเป่าตังนี่แหละ
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถโอนหรือว่าแลกเป็นเงินสดได้นะคือบางคนยังเข้าใจอยู่ว่าเงินดิจิทัลมันคือเงินสกุลดิจิทัลหรือเปล่าอันนั้นคือเงินสกุลดิจิทัลพวกคริปโตเคอเรนซีหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น
อืม อาไม่เกี่ยวนะ
มันคือลักษณะมันเหมือนกับอารมณ์เหมือนเราใช้ G Wallet ของของอ่านโยบายของรัฐบาลชุดที่แล้ว
ค่ะ
ที่จะใช้เป๋าตังในการเออไปสแกนจ่ายไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย่คือลักษณะเดียวกัน
ใช ค่ะ
นะครับเงินจะเข้ามาอยู่ในแอปเป๋าตังไม่สามารถโอนแลกเป็นเงินสดได้นะครับแล้วก็ซื้อของที่ซื้อเนี่ยจะได้แค่เฉพาะของอุปโภค
บริโภค
บริโภคนะจะไป
ใช่ของกินของใช้
อืมจะไปซื้อของออนไลน์เนี่ยไม่ได้นะ
ค่ะ
ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่อะไรเงี้ยไม่ได้
จริง ๆเนี่ยของอุปโภคบริโภคส่วนมากก็อยู่ออนไลน์ทั้งนั้นน่ะนะ
<laughs>